ผลการออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจ ประจำวันที่ 27 มิถุนายน 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 32 32 รางวัลเลข 2 ตัวบน เลขที่ออก 46 46 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 946 946 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจ ประจำวันที่ 27 มิถุนายน 2568 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยเฉพาะกิจ ได้รับเงินกันทุกคนเด้อจ้า ฝากไว้เด้อจ้า ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา 17 นาฬิกา 30 นาที ในฮานอยพิเศษ สำหรับครั้งนี้ ขอบคุณและสวัสดีจ้า